วิธีตัดต่อด้วยแอป CapCut แอปนี้นะคะ CAPCUT นะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วให้กดเครื่องหมายบวกโปรเจกต์ใหม่ค่ะ นำเข้าวิดีโอจะตัดหัวท้ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคำซ้ำพวกนี้นะคะแล้วก็กดฟังก่อนค่ะ
วิธีดูว่าคลิป
ตอนเริ่มช้าไปนะคะเนี่ยค่ะเวลาที่จะตัดนะคะอันนี้ตัดหัวนะคะให้เรามาที่รูปกรรไกรนี้นะคะแล้วก็มีคำว่าแก้ไขค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะคะมีคำว่าแบ่งแยกนะคะ แบ่งแยกตัวนี้นะคะกดแบ่งแยก แล้วก็เราจะตัดนะคะส่วนหน้าตรงนี้นะคะส่วนนี้นะคะออกไปนะคะ พอมาเรามาแตะนะคะให้ขึ้นแถบแบบนี้นะคะแล้วก็มาคลิกที่ถังขยะนะคะคือถังขยะคือลบค่ะ ก็จะได้เริ่มต้นแบบนี้นะคะ ที่จะตัดช่วงนี้อีกนะคะเพราะว่าช่วงปิดเนี่ยนะคะ จะทิ้งช่วงพูดนานเกินไปนะคะก็จะตัดออกนะคะโดยการที่มาที่กรรไกรนะคะแล้วก็มาที่แบ่งแยกอีกครั้งนึงค่ะทำเหมือนเดิมนะคะมาที่กรรไกรแบ่งแยกนะคะอีจะตัดส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นช่องว่างนะคะก็มาคลิกค่ะให้ขึ้นแถบ แล้วก็มาที่รูปถังขยะเหมือนเดิม เวลาพูดบางทีเราพูดไม่ต่อเนื่องนะคะหรือว่ามีคำซ้ำมากเกินไปเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะตัดออกได้แบบนี้นะคะ เราก็จะกดหยุดนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำคลิปนะคะมันก็จะมีช่วงที่เรานะคะพูดจบแล้วเราก็เอื้อมมือนะคะมาปิดกล้องแบบนี้ค่ะมันก็จะมีช่วงความยาวของคลิปมันก็จะยาวเกินไปนะคะเราก็ตัดตรงนี้ออก ก็มาที่กรรไกรเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่แบ่งแยก แล้วก็เราจะตัดตรงนี้ออกนะคะส่วนที่ยาวนะคะ ทุกครั้งที่จะลบนะคะให้เรามาคลิกที่แถบนะคะที่กล่องนะคะก็จะเป็นลักษณะ กล่อง ที่เราจะ ลบออกนะคะให้ขึ้นเป็นแถบแบบนี้ แล้วกดที่ถังขยะค่ะ หลายรอบแล้วนะคะน่าจะจำได้นะคะ นี่ก็เป็นพวกอินโทรก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะของสายสอนนะคะ ก็หลายๆคนนะคะก็จะมีการนะคะพูดนะคะจั่วหัว นะคะก่อนที่จะเข้าเรื่องสอน นะคะของคลิปก็จะทำกันแบบนี้ค่ะ